มอนก็มาแค่นี้ก็โอ้โห
ใช่ ท่านี้เลย
อือทุกคนดูแผลดิ
เสียชีวิตแล้วมั้ง
โดนฟันช้ำนะทุกคน
ดินแข็งมาพี่ตา ดินนี่มีฝนตก ทุกคนเราเจอพ่อนะ
พ่อมาทุกคน เฮ้ย มันมันจะร้องไห้ไหมนะ เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ
มันมันอุ้มว่ะ
มันอุ้มลูกมันด้วย แขนสั่นเลยเว้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะตั๊กนะครับ ก็วันนี้เรา ก็มากันทั้งหมดสามคนแล้วทุกคน
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับผม
สวัสดีครับผมจินดาชาแนลนะครับ
ครับวันนี้จินดาก็มาด้วยนะทุกคนก็วันนี้เรา จะกลับมาฝังลูกผีโพงตามที่เราบอกไว้จากคลิปที่แล้วนะทุกคนก็ เราก็ได้เอาจอบมานะทุกคน ก็จะกลับมาฝังลูกผีโพงไม่รู้ว่าลูกผีโพงเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าพ่อมันนะมันเอา มันเอาไปหรือยัง ไม่รู้มันตายหรือยังด้วยซ้ำไปเราไม่มั่นใจนะว่ามันตายหรือยังทุกคน
ใช่ครับผมก็จะกลับมาดูนะครับผม
ใช่เราก็เลยว่าจะกลับมาดูถ้ามัน ตายแล้วจริงๆเราก็ว่าจะกลับมาฝังมันด้วยนะ ทุกคน
ใช่
ก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเราทั้งสามคนด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเรา
ไปแล้วครับผม
ไปแล้วครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าบึงผีโพงเรียบร้อยนะ ก็นี่ ไม่รู้ทุกเห็นไหมมันยังเขียวหน่อยแต่มันเริ่มดีขึ้นแหละแค่ผม ผมก็เอาจอบมาด้วยนะ เผื่อ ลูกผีโพงมันตายขึ้นมาจริงๆเราจะได้ฝังมันเที่ยวเลย
เวลาเรา
ใจหนึ่งผมก็กลัวนะว่ากลัวพ่อมันกลับมาแก้แค้นหรือเปล่า
สั่น ไปไม่รู้จะมีการถูกไหม ที่ผมก็ถือจอบมันด้วย
เบอร์อันเดอร์นั่นเนี่ยนั่นแหละเราแค่มาเลย
เด้อเด้อ เนื้อที่ ผมขึ้นเข้าไปนะ
อืม
ที่แค่
ไปจ้ะยืนนะนั่ง
ต้อง ระวังงูด้วยพี่
อืม
บึงทุกคน บึงน้ำเน่ามากเลยว่ะ
น้ำนี่คือแบบเน่ามากเลยนะ
กลิ่นแบบแรงมากเลยว่ะ ไม่รู้ว่ามันผสมกับกลิ่นสาบอ่ะไม่รู้ว่ากลิ่นมันแบบสาบๆมันเหม็นยังไงไม่รู้
น้ำนี่เยอะเลยนะทุกคนดูดิ
ใช่
ได้เป็นที่ผมเนี่ยเยอะมาก
เยอะจริงทุกคน เต็มบ่อนะคือทุกคนถ้าทุกคนจำได้ตอนแรกๆเลยอ่ะคือน้ำมันแทบจะไม่มีเลยนะ
ใช่
นี่น้ำเต็มเลยอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไงพี่ตา
หน้าฝน ใช่ มันก็เลย อืม
น้ำเออเยอะมาก
ไม่มั่นใจแต่เยอะจริง
น้ำขึ้นเยอะแล้วฝนตกต่อเนื่อง
อืมนี่เป็นต้นไม้ที่เราเคยขึ้นมาซุ่มดูผีโพงกันนะเว้ย
กันสี่ห้าคนอะ
<laughs> ตรงนี้นะทุกคนแล้วเจอเหมือนไอตัวพ่อมัน
ที่มากับ น้องสอดจ้ะ
ผมประสบการณ์เรามันจำจำไม่ลืมเลยนะเว้ย
ใช่มากับสอน
ที่มันพ่อมันไล่กัดเราอะโอ้โหแบบ แล้วไล่สุดเลยนะเหมือนมันแค้นเราจัดเลยนะ
เออเดี๋ยวนี้เราไม่เจอพ่อมันแล้วนะเจอแต่ลูก
ไม่ใช่ไม่ ไม่เจอพ่อเลยรอบนี้
ไม่แน่ วันนี้ไม่แน่วันนี้เนี่ยเราอาจจะเจอพ่อมันก็ได้พี่ตั๊ก
เป็นไปได้ทุกคน จริงๆเราหวังจะเจอพ่อตั้งนานแล้วไม่เจอสักทีเนี่ย เรามาเจอแต่ตัวลูกมันแล้ว อืมอะไรวะ
แล้วดิ
อ๋อ เก็บไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
<laughs> นี่นะทุกคน นี่ก็เป็นรอบๆ เฮ้ย เบส ทำไมตรงนี้น้ำมันขุ่นวะ
เออว่ะ
นี่ทุกคนทุกคน เหมือน ดูว่าพ่อมันเพิ่งออกมาวะพี่
เนี่ยทุกคนน้ำขุ่นครับ
ทุกคนดูดิ
ที่เดียวตรงนี้
ทุกคนดู
คุณนะ
นี่แค่
อืม
เออที่เดียวเลย
ที่เดียว เป็นไปได้ที่พ่อมันจะออกมาหากินนะเว้ย
ใช่ หรือว่าพ่อมันจะตามหา
เนี่ย ทุกคนเห็นชัดไปนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย
ลูกมันอะ
ขุ่นอยู่ที่เดียวเลยตรงนี้ทุกคน
เอาพี่ตั๊กเดี๋ยวเรารีบไป
ไปทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูศพลูก
ศพลูกผีโพงนะครับผม
ระวัง
ศพลูกผีโพงนะ ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าพ่อมันอาจจะเอาตัวมันไปแล้วก็ได้นะ เราไม่มั่นใจนะ
วิ่งนอนตายในป่าเลย
อืมอยู่ในป่า
อืมตายอยู่ในป่า
จริงๆมัน ไม่แน่ใจว่ามันตายในป่าหรือเปล่าคือแบบตอนแรกอ่ะ กูก็เบสอะคาดการณ์ว่ามันน่าจะ มานอนดิ้นอยู่แถวนี้ก่อนนะดูดิ จินะ ดูพวกหญ้าสภาพหญ้าเลยดูดิ
โอ้ เออล่ามหมดเลยนะ
ใช่มันแนวราบเลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยตรงนี้พี่ตั๊กไอพี่จินดา
เนี่ยเป็นแนวราบเลย เบรกเบรกเนี่ยเบรกกูเนี่ยคาดการณ์ว่ามันน่าจะมานอนดิ้นอยู่แถวนี้ก่อนอ่ะมัน
อืมแล้วก็มีรอยเดินนี่เนี่ยเราก็เดินตามไปเข้าไปในป่าแล้วเจอเลยพี่จินดาไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่า
ใช่ คาดการณ์ว่ามันน่าจะเจ็บแผลก่อนอ่ะ เมื่อวานเดินเข้ามาในป่านี่แหละ
เนี่ยพ่อไม่ออกมาเลย
โหเห็ด
ใช่
ที่ว่าเห็ดโคนดูดิ
ไม่ใช่ อืมดอกใหญ่มาก
อีกไม่กี่วันเนี่ยเห็ดก็อาจจะขึ้น
ใช่
ถ้าเห็ดเมาคือเลยนะ
อืม
เป็นดงเลย
ถ้าเห็ดขึ้นก็อาจจะมีถ่ายคลิปหาเห็ดทุกคนดูนะ ตอนนี้เรามา ฝังศพให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่มันจะเน่าหรือว่าขึ้นอืดไปมากกว่านี้นะ ทางไหนวะเว้ย
อืม
ลกมากทุกคนกลางป่านะรอบรอบนี้เป็นเขาของมันเลยนะ เขาล้อมรอบเลยนะ โอ้ย
ดีนะ
บรรยากาศดีแต่มันวังเวงนะกลางคืนโคตรวังเวงอะ
วายอ่ะ ไปไป เดี๋ยวพี่ดามาดู
นะ เออจีน่า
คิดว่าผมจะไม่หมอให้
เนี่ยเนี่ยเบี้ย
โอ้ทุกคนยัง
เจอยัง
จีน่ามาดู
อยู่อ่ะ
เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะ
เฮ้ยเหมือนเจออยู่นะ
ทุกคนเจอปะ เฮ้ย
วายีวายี
จินดาเจอปะ
เจอเจอ
นี่เนี่ยตัวนี้นะ
ตรงเนี้ยดูหลังนี่ยังมีแผลอยู่เลยนะทุกคน
เฮ้ยมันยัง ทุกคนโอ้โหแผล เจียมเจอแผล
เออเจอแค่ช้ำอ่ะ
นี่นะ ล่างมันอะที่ฟันโดนรอบที่แล้วอะ
พี่ตาลองเข้าไปดูใกล้ๆดิเขาบอกให้พลิกหน้า
ผมจะลองเข้าดูใกล้ๆทุกคนแต่ว่า
ลองไปเรียกไปเรียกดู
มันอยู่ท่าเดิมไหมทุกคน
หรือว่าแกล้งนอนวะ ใช่ท่านี้เลย
อือหือทุกคนดูแผลดิ โดนฟันช้ำนะทุกคน
ตัวยังเย็นอยู่ป่ะพี่ตั๊ก
มันก็ไม่เชิงว่าเย็นมากนะเบส เดี๋ยวผมจับดูทุกคน ไม่รู้ว่าดูจับไม่เป็นว่ะเบสแต่ว่ารู้สึกมันมีอะไรขยับเลยนะ นิ่งเลยว่ะเบส ทุกคนดูแผลดิทุกคนทุกคนดูแผลมัน
โอ้โห
อืม เป็นรอยแบบ ช้ำเลยนะ
อืม
เอาไงวะเบส
มันม่วงๆอ่ะเหมือนแบบ
ใช่
โดนมีดอาคมแล้วแบบ อย่างเนี้ย เป็นแผลเลย
เอาเอาไงเนี่ย
แล้วตัวยังอุ่นอยู่นะ
แล้วตัวมันเออ
ตัวยังไม่ค่อยเย็นด้วย
ถ้าเราฝังมันไปแล้ว ตัวมันยังนี่อยู่นะถ้าเราฝังมันไปแล้วมันไม่ตายขึ้นมาทำไงวะเบ๊ แต่ตัวมันยังอุ่นๆไม่ตัวมันไม่เย็นนะทุกคน
หรือมันแค่สลบไปวะ
ฮะ
หรือว่าแค่สลบไป
ไม่รู้ว่ามันพักหรือว่ามัน แต่ว่ามันพักท่า
โอ้เราไปจับตัวได้ถ้าเป็นอะไรไปนี่สวยเลย
แขนผมก็ยังไม่หายดีเลย
นะ
มุ่งๆเลยนะ
อืม
หน่อยเดี๋ยวจะรอบรอบที่แล้วที่โดนอะ
โอ้ยังช้ำอยู่เลยอ่ะ อืมช้ำอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันอันนี้เปล่าวะ แต่ว่ามันนอนท่านี่มันน่าจะคืนหนึ่งแล้วแหละพี่ มันก็อยู่ท่านี้ตลอดเลยนะพูดถึง
วาลีวาลี
มันจะไม่เป็นไรหรอ
อืม
หรือว่ามันตายแล้วจริงวะ ถ้ามันตายเราต้องฝัง
ใช่ ลูกผีโพง
เดี๋ยวหาที่ฝังศพ
นะ
เขาบอกว่าลูกผีโพงเนี่ยฟันไม่เข้านะพี่ตา
กันเยอะนะ
อืม ขนาดมีดหมอที่เบสเอามาเนี่ยคือยังฟันไม่เข้าตอนแรกนึกว่าเข้านะแต่พอมาดูเงี้ยมันเป็นแค่แค่รอยช้ำมันนะ
อืม ใช่
นี่ก็เป็นรอบๆป่าทุกคนว่าเราหาที่ฝังศพมันดีกว่า
อืม
ไป
ตอนนี้ยังไม่เคยเห็น
บริเวณนู้นเปล่าวะ
ไปทางนี้ก็ได้
เท่าไหร่ดี
ไปนำไป
พี่ตั๊ก ถ้าไปทางนี้
ตรงนี้ ตรงนี้เลยบ้างทุกคน
ตรงนี้เลยก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวผมจะฝังนี้นะ มาถือมา
เอาผมถือ
โอเคทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้ทุกคน ต้องกว้างเลย
ดินแข็งป่ะพี่ตั๊ก
ดินนี่มีฝนตก ไม่ได้เราแค่นี้ ต้องใช้เวลานานเลยนะกว่าจะขุดเสร็จเลย เพราะมัน เนี่ยต้องใช้ดิน ต้องขุดลึกเลย
เฮ้ยพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
อะไร
เจอใครไม่รู้นู่นน่ะ
อะไรเบ้
ฮะ
เจอใครไม่รู้
ไอ้
นู่นไงนู่นไง
ใคร
เดินลับๆล่อๆมานู่นน่ะ
เฮ้ย
ถือดิถือดิ
ไม่เจอเลยเว้ย
นู่นไงลองซูมดูเจอไหมนู่นน่ะ
นั่น ใครวะเออคนในกล้องเห็นมันไม่รู้นะ ดูดูคนดูดูคนดู
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเราไปแอบกันแอบกัน
เฮ้ยมาแล้วทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนมา เฮ้ยพ่อมันเนอะ
ทุกคนเราเจอพ่อมัน
พ่อมาทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
มันมันจะร้องไห้ไหมนะ เฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะ
มันมันอุ้มว่ะ
มันอุ้มลูกมันเนอะ
คนเดียวกัน
แขนสั่นเลยเว้ย
เฮ้ยมันอุ้มไปแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้ว
กำลังจะฟังเลย
เฮ้ย ชิบหายมันเห็นจอป่ะพี่
เฮ้ย เอาไงวะเบ๊
เฮ้ยมันมันอมไปแล้วพี่ เอาไงวะ
พ่อมาเอาแล้วนะทุกคน ลองไปดู
ดูดู
เมื่อกี้เจอชัดไหม
ชัดชัด
อ๋อผมเจอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใบไม้บาง
น่าจะเป็นพ่อมันนะ มาซ่อนอะ
หายไปแล้ว
มาซ่อนอะ
เฮ้ย
หายไปแล้วทุกคนเนี่ย มันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย โหไวมากเลยอะ
เมื่อกี้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
มันเดินเข้าป่าไปอะเบะ ตกใจเนี่ยมันเดินมาแล้ว
เมื่อกี้เดินมาทางนี้ใช่ไหมพี่ตั๊ก
มันจะฟังเลยไข่มันเดินมา พ่อมันทุกคนเหมือนเกี้ยทรงพ่อมันเลยอะ
อุ้มมาดื้อเลย
มันขึ้นข้างบนนู่นไป โอ้โห โหมันก็มีแต่มีแต่ป่ากันเลยวะ
เออ เมื่อกี้เราเจอมันเดินมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ให้ไปไวมากนะ
หายไปไหนแล้วพี่ตั๊ก
โคตรไวเลยว่ะทุกคน แป๊บเดียว ไม่รู้ว่า มันยังไม่ตายวะ
เออ
เป็นไปได้ที่ทุกคนที่มันยังไม่ตายนะ พอพ่อมันอยู่เมื่อกี้มาเดินมาแบบดุมๆแล้วอุ้มไปเลยอะ
อืม ใช่พ่อมันปะ
ใช่นะว่าน่าใช่อะ
เหมือนพ่อเลยอะ
เออ
เหมือนมันเลยเหมือนไม่ไม่เจอนะ
เฮ้ยเราเข้าไปดูพี่ตั๊ก
ผมสงสัยว่าทุกคนว่าบ้านมันอะบ้านของไอ้ผีโพงเนี่ยมันอยู่ข้างในหรือเปล่า
พ่อมันน่าจะกลับ
แต่ทำไมพ่อมันทิ้งลูกไว้นานขนาดนั้นนะ หรือว่า หรือว่ามันพ่อ
เขาบอกว่าผีโพงเนี่ยตายยากนะ
ใช่ ไม่หรือไม่ก็พ่อ
เพราะมันมีอาคมอะไรสักอย่าง
พ่ออาจจะคิดว่าแบบลูกออกมาหาอาหารพ่อมันก็เลยไม่ตามหาป่ะ
เออ
พอเหมือนลูกหาย
แล้วพ่อมันน่าอันนี้พ่อมันน่าจะรู้แล้วแหละว่าลูกมัน
พอ เออ
มันทำร้าย
เป็นอะไรไปนะเจ็บตัว
ใช่ลูกน่าจะเป็นสักอย่างมันก็เลยมาตามหา
ไม่อีกอย่างอะ เราคุกจอมไงมันได้ยินหรือเปล่า
เออ ดีนะผมได้ยินเสียงเดินแล้วมองไอ้ทันอะ
ไม่หรอก ไม่ผมว่าผีโพงเนี่ยมันน่าจะได้กลิ่นกันเองนะแบบเหมือนมีกลิ่นของมันกลิ่นแบบ กลิ่นผีโพงอะมันจะได้น่าจะได้กลิ่นแบบพวกเดียวกันอะแล้วมันก็ตามกลิ่นมาจนเจออะ
แต่เราเข้าป่าลึกแล้วเนี่ย
ไปข้างไหนแล้วพี่ตั๊ก
อุ๊ย ไม่กล้าไปลึกมากเลยนะ
แต่มันน่าจะตามมานะ
มันเจ็บเต็มเลย
เราไม่กล้าไปลึกกว่านี้นะทุกคน ไป
เจอคนดัง
ไป ไปต่อเหรอ
มันหมดเลย
เอาไง
เราหาดูก่อนพี่ตั๊ก
อันตรายมากทุกคนไม่รู้ว่าเมื่อกี้เหมือน
เหรอไปป่า
ไก่ป่าทุกคนโอ้ตกใจ
ตกใจเลย
ไปป่า
รั้วมันอยู่ข้างบนนู้นนะเว้ย
ทำไมป่าลึกเลยนะพี่ตั๊ก
ใส่
อันตรายนะไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยไม่รู้ที่อยู่มันใช้อะไรเป็นที่อยู่อาศัยนะ
เออ
เราเข้าไปมั่วซั่วเนี่ยอาจจะโดนมันทำร้ายเอาได้ทุกคนแล้วกลางป่าอย่างเงี้ย คนช่วยเรายากนะ เบ็ดได้เอามีหมอป่ะ
ไม่ได้เอามาเลย
ชิบหายแล้วไง
เก็บไว้ที่พระ
เอาแต่จอบมา
เออ
ไม่เอามีหมอด้วย
ดูบนต้นไม้
อันตรายอย่างเงี้ย แล้วถ้าลูกมันไม่ตายจริงพ่อน่าจะแค้นน่าดูที่เราไปทำลูกมันเนี่ย
ใช่ แต่ว่าที่ผมจับตัวนี้คือไม่ตายนะอุ่นๆ
ใช่ ไปเรา
โหเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยกำลัง ขุดเลยนะครับผม
ขุดใช่กำลังจะขุดเลย
กำลังจะขุดหลุมฝังลูกผีโพงเลยนะแต่ดันเจอพ่อมาเอาลูกกลับอ่ะ
อุ้มไปดื้อเลย
เออ
เสียดายตอนแรกนึกว่ามันอันนี้ไง นึกว่ามันตายแล้วจริงๆก็ตอนแรกอะ
ใช่
แต่มันไม่ขยับเลยนะเบ้แต่ว่าตัวมันอุ่นก็จริงแต่มันไม่ขยับหรือว่ามันบาดเจ็บหนักจนขยับตัวไม่ได้วะเบ้
น่าจะหมดสติแบบเป็นลมล้มล้ม
อืมน่าจะหมดสติอ่ะ
ใช่
ไปเลยมั้ง
เป็นไปได้ว่ามันอาจจะแบบหมดสติแบบเจ็บหนักจนหมดสติอะไรเงี้ยเพราะตัวมันทุกคนเจอป่ะถ้าทุกคนสังเกตหลังมันอะแบบแบบเห็นไม่ต้องสังเกตก็เห็นอะ คือแบบช้ำเป็นรอยแบบรอยแดงรอยช้ำเลยแบบรอยฟันแต่ฟันไม่เข้านะ
รอยแดงๆใช่ไหมพี่ตั๊ก
ขนาดมีดหมอเนี่ยแต่มีดหมอนี้เบรกของมานานแล้วนะ
ขอบน้ำแล้วมันขาดแบบ
ไม่รู้ว่าของมันเสื่อมหรือเปล่านะจนแบบฟันไม่เข้าอ่ะ
ตัวมี รอยเป็นรอยอ่ะ
ขอหมอพอหมอไอ้มีหมอเนี่ยเขาขอมานานไม่รู้ของมันเสื่อมเราอาจจะต้องไว้กลับไปทำนะ เหมือนให้เขาปลุกเสกให้ใหม่อะ
เออ
วันหลังเอามาเลยป้องกันตัวถือว่า ใช้ได้นะแบบมีเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้เจ็บเจ็บเลยนะ
ถือว่าเราป้องกันตัวใช้ได้เลยใช่ถือว่ามันเจ็บหนักพอเรามากี่ครั้งเราก็โดนมันทำร้ายตลอดไงแต่รอบนี้
ใช่
รอบนี้เรามาถือว่าได้ผลนะ ถือว่าเราเราแก้แค้นมันได้ไง
เออ
ป้องกันตัวยังไง
แต่มันน่าจะไม่ถึงขั้นถึงขั้นชีวิตหรอกมั้ง
อืม
เพราะเหมือนเรา
พอเห็นพี่ๆคอมเมนต์บอกว่า ไฟที่นี่ไม่น่าตายก็นั่นแหละครับ
นะ มีหมออาจจะเสื่อมด้วยแหละ
อุ้ย
อะไร
กิ้งกือ
ตกใจเลย
ตกใจเลยกิ้งกือ
โอ้โห
ชั่วพ่อมาล้างแค้นอีก
พ่อมายืนข้างหลัง
เราต้องระวังด้วยนะระวังด้วย เผื่อพ่อมันแอบซุ่มมองเราอยู่ก็ได้
หาไม่เจอแล้วเบสเอาไง
ไปอยู่ตรงบึงมาเพื่อน หรือไปตรงบึงเปล่าวะ
ไม่น่าอยู่หรอกมั้งพี่ตาไอ้พี่
ไม่อยู่แล้ว ก็มันน่าจะอยู่แล้วทุกคนผมว่า เราต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้รอบหลังอะถ้าเรามาหาตัวมันจริงๆอะ
เราเอาจับกลับนะพี่ตา
เราจบกันทุกคนโอเคทุกคนนี่ก็ เป็นหลุมมันนะแต่ว่าขุดไม่เสร็จ
อืม
ไม่สำเร็จ
ขุดไม่
ไม่สำเร็จเจอพ่อมาเอาก่อน
ใช่ จันเจอพ่อมันก่อน
พ่อมันน่าจะกลับมาเอาแล้วกลับไปรักษาที่บ้านแล้วแหละ
ใช่ก็ดูกันมันดูกันว่าพ่อมันจะกลับมาแก้แค้นอะไรหรือเปล่า
อืมแก้แค่นี้เราก็ต้อง
ถ้ามันแก้แค้นเราหนักก็คือเนี่ยหลุมเนี้ย
เราต้องเตรียมตัวมีดหมอดีๆไว้แล้ว
ใช่เราเต็มตัว
เราเอามีดไปพูดเสกใหม่อะ
แต่ถ้ามันเล่นถ้ามันเล่นเราแรงก่อนเนี่ยหลุมเนี้ยอาจจะไม่ใช่ของลูกมันละอาจจะเป็นของพ่อมันแทน
อาจจะเป็นของพ่อมัน
ใช่ หลุมน่าจะเป็นของพ่อมันแทน ดูลองดูว่ารอบหน้าแล้วกลับมาเจอบ่าแล้วมันจะมันจะเล่นเราหนักไหม
ใช่เราต้องกลับมาดูตอนคืน
ใช่
ไม่แน่พ่อมันต้องโผล่ออกมาแน่
แต่พีคจริงว่ะ พอพูดถึงพ่อมันมันพ่อมันออกมาจริงว่ะเราไม่เจอพ่อมันนานมากแล้วนะ
เออ
ก็นั่นแหละทุกคนถือว่ามันน่าจะยังไม่ตายนะสรุปคือมันน่าจะยังไม่ตาย ใช่พอพ่อมันมาอุ้มไป
ใช่
แล้วพ่อมันมาจากนู่นลงมานะจากเขาลง
อยู่จากบนเขานู่นลงมา
อืม
เรายังไขไปจนหนาไม่ได้ด้วยว่าบ้านมันอยู่ที่ไหนกันแน่ที่พักมันอยู่ข้างไหน
อืม
เพราะนั้นแหละไปว่าเรากลับกันดีกว่าทุกคน
กลับมา
เสียดายว่ะนึกว่าจะได้ฝั่งมันละ ก็นั่นแหละทุกคน
ดีแล้วที่พ่อเขามาเอาอ่ะ พ่อน่าจะ มาเอากลับไปรักษาที่บ้านแหละพี่
ใช่เป็นไปได้ทุกคน แต่ถ้าไม่เราไม่เจอที่อยู่มันเบถ้าเราเจอ ที่อยู่มันหรือว่ามันมันพักอาศัยตรงไหนเราอาจจะรู้อาจจะได้เห็นอะไร
เอออยากเจอ
อ่ะไป
ระวังระวังหนาม
ถ้าเราเจอที่อยู่มันอาจจะได้แบบเห็นมันทำพิธีรักษาลูกเหมือนกันนะเบ
ใช่ไงเราอยากเจอเหมือนกัน
อาจจะทำพิธีกรรมรักษาลูกมันว่าว่าพี่โพงเนี่ยมันใช้พิธีกรรมอะไรแล้วเออแบบเล่นมนต์อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่
เสียดายเหมือนกันทุกคนเราไม่เห็น เราก็ไม่กล้าเข้าไปลึกนะเราไม่ค่อยได้เตรียมมีดหมอก็ไม่ได้เอามาโหพลาดจัดเลย
เรา เราเอามาแบบ จอบอย่างเดียวนะ
เราเราไม่รู้ว่ามันเออใช่ละ
เพื่อที่จะมาฝังอย่างเดียวเลยนะทุกคน
ใช่แล้วก็จะมาฟังมันอย่างเดียว
โอ้ครับ
ตอนเจอพ่อไม่อุ้มหน้านิ่งๆเฉยๆเลย
เมื่อกี้เห็นพ่อมันมานั่งดูสักแป๊บหนึ่งไม่ใช่อ่ะ
เห็น
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แบบนั่งดูแบบ
ใช่เห็น ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะ
ได้ดูรอยแผลหรือมั้ง
อืม ไปเรา
ไปเดี๋ยวเราสามคน
กลับดีกว่า
กลับกันดีกว่านะก็โอเคครับพี่สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม
ใช่ อ่าฮะ
นะถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งสามเลยนะครับ
ครับผม
นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเรากลับกันดีกว่า